สวัสดีครับพี่น้องผม มันพาออกไม้ครับน้ากี้ปลาน้อยครับ หลังจากเปลี่ยนช่องมาเพิ่งจะได้ออกไม้ครับ ประกอบเรือแล้วนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาฟัง หลังฟาร์มไก่ครับ ข้างในจะเป็นฟาร์มไก่ ทำเลสวยอยู่ครับ แล้วก็ฝากพี่น้อง ติดตามกดแชร์กดไลค์ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจครับ ไปเลยครับลุยกันเลยครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไปครับ ดูกันครับหงายทองเลยพี่น้อง ตัวแรกปลานิล มาแล้ว ดีอยู่มันถ่าพี่น้องเอ้ย ปิดกล้องไว้ครับมันหัน ถึงไม้แล้วมาหอดไม้แล้วพี่น้องนี่แหละครับไม้ประมาณ หาเบิ้งนำตามบริเวณนี้แหละครับมือนี้ ครับผม อยากเก็บปลาครับลุยกันต่อเลยครับผม โทรศัพท์ก็ตกน้ำพี่น้องเอ้ยบ่ได้เห็นคลิปต่อ เลยก็ขออภัยครับผม ขึ้นมาหน่อย เอ้ยมันบ่ขึ้นซ้ำ ไปใส่บุบัดนี้ ไปใส่บุพี่น้อง บ่เห็นเลยบัดนี้ ไล่นะ นี่ดูปอก บ่ใหญ่ไปไหนดอก เรียบร้อยครับ โดน โดน อย่าไปลูก อย่าไป ออกมา ออกมา โอ้ ตัวสวยอยู่ครับ พายเรือหาจนบ่แห้ง เชื่อว่าสิพ้อ นี่ครับ ใส่ยางสองเส้นเพื่อให้กายนำครับพี่น้อง เพื่อให้กาย แต่ว่านี่ปลานิลมันแห้งโพดวะนะ ลูกไปไกลโพด นี่จะติดครับ ครับผม โอ้ ถืกมิ่นครับพี่น้อง เกือบมันบ่ถืก เกือบมันขาด ครับ ลุยกันต่อครับผม ตอนนี้ก็เก็บปลาครับ งานปลาป่ะพี่น้อง ลองมึงกันนะ แม่นอีหลี แม่นปลาอีหลีพี่น้อง บ่ถืก มันอยู่เลิกคัก เห็นแต่ขาวๆ พุ่น โอ้ย เสียดายนี่ มันบ่ลอยครับ มันบ่ขึ้น มันบ่ขึ้นมาสูง เห็นแต่เงาๆ ขาวๆ ว่ามันบ่แม่นปลาซ้ำ ยิ่งลองเบิ่งซื่อๆ เสียดาย เสียดาย ทำไมครับ โอ้ย โอ้ ตะเพียนใหญ่ครับพี่น้อง กดกล้องบ่ทัน มันสิเข้าป่าครับ นั่นๆๆๆ เห็นอยู่ เรียบร้อย โดนครับ นั่น อีกเข้าป่า ปันมันเข้าป่าอยู่ ติดครับพี่น้อง เดี๋ยวลงไปเอาครับ หลุดเดี๋ยวหลุด เดี๋ยวลงไปเบิ่งข้างล่างเลยครับ โอ้ย ขึ้นมาได้แล้วครับพี่น้อง ตะเพียน นี่ครับ ตัวปลา ลูกดอกพันอยู่ข้างล่างครับ ตัวสวยๆ ครับ ไปครับ ลุยต่อครับผม โอ้ ไปซ้ำพี่น้องเอ้ย วันนี้ขึ้นอยู่นี่ไหม มึงหันไหม ข้าเปิดกล้องไปซ้ำ โอ้ย มาให้อีกบ่น้อบัดนี้ ยังหาตัวยากอยู่ โดนครับ โดน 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 ไอ้นี่ไง ไอ้นี่ไง แล่นย้อนสายเข้ามาพี่น้อง แล่นย้อนสายเข้าป่าแล้วครับ โอ้ หาตัวยาก เกือบมันบ่ทัน เกือบมันหันมาบ่ทัน ติดอีกแล้วครับ เขาไปยังเหรอ เขาไปมันติดเนาะ ขึ้นมาแล้ว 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 ขึ้นมาแล้วครับ โอ้ เข้ากลางเป้า เดี๋ยวลงไปเบิ่งข้างล่างครับผม ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง ลงมาแล้ว กลางเป้าอยู่ครับ ยังหาตัวยากครับพี่น้อง ปลาช่วง ถ้าบ่ถืกร่องปลาที่มันผ่านทางปลาผ่านแบบบ่ค่อยพ้อเลยครับ สวยๆ ครับผม ครับ ลุยกันต่อครับ ขออนุญาตเก็บปลาครับ นะครับพี่น้อง บัดนี้เงียบไปแล้วครับ เงียบแล้ว บายแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ได้ขอฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ ขอจบส่ำนี้ครับ ฝากติดตามคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ